แรงแรงจริงนั่งขับ
เลยครับผมยอมรับเลยของพี่
ทำไม
แรงจัง
Ulti มันมาจากไหน Feel the sun Feel the sun ยิงที่ครึ่ง map เขาเรียก skill Feel the sun Feel the sun พอเลือดกูเหลือนิดเดียว Feel the sun
โอ้ยแรงจัด นั่งขับเมื่อกี้น่าจะต้องมีร้อยหกอ่ะ เข็มไม้อยู่ประมาณร้อยเกือบร้อยสี่ป่ะ แต่น่าจะต้องมีร้อยหกอ่ะนั่งขับเมื่อกี้นะ แต่ยังไม่สุดนะคือแบบแป๊บเดียว รุนแรงรุนแรงจริงนั่งขับ แรงมาก แรงเลยอ่ะน้ำหนักผมแปดสิบแปดนะครับ ถ้าตัวเล็กก็โอ้โหไม่อยากคิดเลยว่ะ น่าจะรุนแรงเอาเรื่อง แต่ตึงตึงไปต้องให้ยานกว่านี้ ถ้าใส่หน้าสิบหก น่าจะยาวพอดี น่าจะยาวน่าจะยาวแต่อันนี้ก็ยาวอยู่แต่ว่ามันประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้ปะวะ แต่จริงๆอันนี้ไล่เผื่อมาหมดแล้วนะครับ ไล่เผื่อมาหมดแล้วน่าจะประมาณนั้น ถ้ารางจริงๆก็น่าจะโลนึงอะมั้ง โลนึงแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเร็วกว่านั้นหมายถึงว่ามันมัน มันตันเร็วกว่านั้นอะมันถึงเร็วกว่านั้น นะครับก็เมื่อกี้นั่งขับในความรู้สึกนะไม่ต้องมีร้อยหก <laughs> จริงๆร้อยหกแบบจริงๆเลยอะ มันมันมันบ่งบอกอะ <laughs> ลมมันต้านตัวแบบโอ้แบบผมต้องห่อตัวลงอย่างนี้เลยอะ แรงแรงอยู่แรงอยู่ได้อยู่รถใช้งาน รถใช้งานเต็มระบบ ใช้งานจริงๆนะครับรถคันนี้ขี่เล่นขี่เที่ยวไปเรื่อยเปื่อย ไม่เน้นซิ่งเราเน้นวิ่งรับสาวว่าสั่น ชิวๆครับชิวๆวันนี้ก็ถือว่าได้ไปสนุกกับพี่บิลลี่แล้วนะครับไปเอ่อที่ จุดถ่ายรูปสองที่เลยนะครับก็ถือว่าสวยมากๆแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้ออกมาขับน้องฟ้าใสอีกนะครับก็ นั่นแหละนานๆไหนผมจะได้มาขับน้องฟ้าใสนะทุกคนคือแบบมันมันก็ดีใจอะเนาะเพราะว่าโอ้โหน่าซื้อว่ะเจ้าของสวนมาขายเองปะเนี่ยอยากซื้อว่ะผลไม้อะผมชอบกินชอบมากเลยช่วงนี้เงาะเงาะทุเรียนอ่ามังคุดเออชอบกินจัดเลย ชอบมากชอบมากชอบมาก โอ้โหเนี่ยมันใส่เกียร์สูงๆแล้วมันขี่ลำบากนะมันจะโดนแบบปุ๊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 บเหมือนจะดับแหล่ไม่ดับแหล่ พอลากเกียร์ต่ำมันก็จะดูแบบตึงเกินไป ขี่ยากอยู่นะในเมืองอ่ะเวลาแบบขี่รถลูกใหญ่ๆอะไรประมาณนี้เอ้ยลูกเอ้ยเอ้ยลูกเล็กๆลูกกลางๆ เออนะครับจริงขี่ยากนะเนี่ยดูดิเนี่ยผมไม่ได้บิดอะไรเลยนะว่ามัน มันอยู่ขั้นระหว่างบิดกับไม่บิดอ่ะมันเลยแบบเป็นกระทึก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 เนี่ย คือมันหาจุดเนียนไม่ค่อยได้นะครับ โอเค เออเนี่ยทุเรียนมาขายใกล้ๆนี่เลยวะ โคตรเอา สัตว์เอ้ยใครจอดรถแบบนี้วะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนขี่ให้ดูแล้วนะคือแบบเอาให้หายคิดถึงนะครับ ไปถ่ายรูปมาสวยๆด้วยแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปโพสต์หน้าเฟซนะครับผมฝากติดตาม Facebook ด้วย ก็เป็นไงบ้างครับทุกคน ยางหมดปะวะโหบินกินยางกูไปเยอะว่ะกินยางกูไปเยอะเนี่ย
อาจะหมดแล้วเหรอ
เออคือแบบกินยางไปเยอะจัด ถือว่าสนุกนะครับผมนานๆเอาออกไปขี่ที ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันก็เดี๋ยวผมก็คงหาซื้อสเตอร์นะครับมาเปลี่ยนนะครับผมเป็นข้างหน้าน่าจะต้องสิบหกขึ้นไปอ่ะมันก็ต้องสิบเจ็ดนะครับเพราะว่ารถมันตึงโพดเกินไปนะครับจะได้วะน่าจะได้นะอีกคันหนึ่งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมข้างหลังเป็นยี่สิบแปดน่าจะจำไม่ผิดนะถ้าจะน่าจะยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปดจริงด้วยตอนนี้ข้างหน้าเป็นสิบห้า ยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นข้างหน้าเป็นสิบหกเพราะรถมันตึงไป อันเนี้ยทุกคนดูดิคือมันคือมันสุดของมันแล้วมันสุดของดุมตัวนี้แล้วผมต้องเปลี่ยนเป็นดุมร้อยถ้าสมมติผมจะลงหลังนะแต่อันนี้เดี๋ยวเราเพิ่มหน้าดีกว่านะครับผมเออประมาณนั้นนะครับโซ่ก็ยังใช้โซ่เป็นโซ่ธรรมดานะเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนเป็นของพระอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงนะครับผมว่าจะใส่ของอะไรดีนะครับเพราะว่าพี่บิลลี่ก็ซื้ออันนี้มาด้วยโซ่สี่หนึ่งห้าแต่ผมก็กลัวเหมือนกันนะว่าสี่หนึ่งห้าไม่ใส่รถพวกนี้มันจะโอเคหรือเปล่าแต่ว่าถ้าใช้ใช้สี่หนึ่งห้าแบบว่าแข็งแข็งยี่ห้อดีๆผมก็ว่าน่าจะพอได้นะครับแต่ถ้ายี่ห้อไม่ดีผมว่าน่าจะขาด ยังไงก็ขาดนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องมันแรงนู่นนี่นั่นอะไรขนาดนั้นนะคือน้ำหนักผมมันเยอะพอน้ำหนักมันเยอะภาระมันจะอยู่ที่สเตอร์หมดเลยนะครับโซ่มันจะ มันกระชากแรงนะครับมันมันจะกระชากแรงกว่าปกติเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละมันอาจจะขาดนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนนะครับว่าจะใส่สี่หนึ่งห้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าน้ำหนักสเตอร์ก็จะลดลงไปอีกนะครับเออประมาณนั้นส่วนน้ำหนักโซ่สี่หนึ่งห้ากับอ่าสี่สองศูนย์ของพระอาทิตย์น้ำหนักต่างกันนิดเดียวนะครับเสี้ยวเสี้ยวของส่วนหลังเลยนะครับแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวต้องมาศึกษากันอีกทีนึงนะครับผมแต่วันนี้ก็ถือว่าวิ่ง มันวิ่งดีกว่าวันที่ผ่านมานะครั้งแรกวันนี้วิ่งดีกว่านะครับผมวันนี้วิ่งแบบติดมือกว่าแล้วก็ผมได้ลองแบบบิดจริงๆด้วยนะครับผมมันก็ถือว่ามามันมาตามมือเลยนะครับแต่ว่ามันตึง มันตึงเดี๋ยวเราไปถามพี่บินดูว่าเมื่อกี้เป็นไง บิลลี่เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรแรงเลย
อันนั้นบิดสุดหรือยังของมึงอ่ะที่มึงอ่ะตามอ่ะ
กำลังจะไหลขึ้นเลย มือก่อนปึ้ง
เออ
ก็ถามว่า
มันเป็นยังไง
มันมันแรง
แรงไหมถ้าถ้าขี่ด้วยกันจริงๆทันไหม
ถ้าในสเตอร์แบบนี้เหรอ มันไม่รู้แต่ ต้นๆนั้น มันไม่ทันกันหรอก
มันไม่ทัน
ยังไงมันก็ชูดไปก่อน
ใช่ไหมเออว่ะ
ลดอัตราอัตราเร่ง ถึง
มันใหญ่กว่ากันเนาะ
ไม่ใช่ถึง G มันจะไม่เยอะใน step ของมัน
เออคือมันมันถึงเร็วกว่าเออ
ใช่
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ได้บิดสุดไหมที่ตามมาแล้วแล้วแล้วมันใกล้เข้ามาไหมหรือว่ามันห่างเลยรอ
เออ
แต่ตอนที่ชูดผ่านนี่คือห่างเลยใช่ไหมเดี๋ยวโอเคเอา <laughs> ก็ประมาณนั้นนะแล้วเมื่อกี้มึงได้หมอบไหมหรือไม่ได้หมอบนั่งขี่เหมือนกันเออเดี๋ยวต้องลงสิบหกดู
ใช่
ใช่ต้องลงสิบหก
เยอะเลยอ่ะ
ใช่
เลยครับผมยอมรับเลยของพี่
ทำไม
แรงจัง
เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรมันเปรียบกับรถเดิมมันเปรียบไม่ได้แล้ว
น้องหมายถึงว่า น้องมันตามหลังตอนที่ว่าเรายังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ออกตัวกันเลย
เฮ้ยใช่เหรอ
ตอนนั้นร้อยหนึ่งร้อยยี่ ร้อยยี่แล้วแล้วพอ
เหรอตอนไหนวะ
มันหันไปปุ๊บ แล้วมันเหลียวมาอีกทีแล้วหาย
หายเลย
ใช่เหรอตอนไหนเนี่ยตอนไหนเนี่ยที่ตามร้อยยี่เนี่ยตอนกูจะบิดกูยังบิดไม่ถึงแปดสิบเลยไม่แต่ตอนที่น้องมันตามอ่ะตอนที่ว่าบอกว่ายังไม่ได้บิดอ่ะกูไม่เคยบิดถึงร้อยเลยก็รอแต่หน้าไม้พวกนี้มันจะเป็นร้อยยี่เหรอโอ้โหเย็ดขี้ไอ้สัสเดี๋ยวเองลองไปดูในกล้องนะว่าของพี่หน้าไม้เท่าไหร่แล้วลองไปเปรียบเทียบดูนะว่าหน้าไม้ของเองเท่าไหร่แต่มันแข็งนะมันแข็งอันนี้พี่ยังไม่ได้ขึ้นสิบหกเลยถ้าขึ้นสิบหกน่าจะแข็งกว่านี้เออ เออ
ยอมรับเลยของพี่
ตึงเปี้ยไหมตึงเปี้ยพระนครไหม <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะยังไม่ได้ไม่ได้บิดแบบเต็มที่ยังไม่ได้หมอบยังไม่ได้โดดนอนเลยนะนี่คือแบบบิดธรรมดาธรรมดาเอาไว้แบบนี้แหละรถออกทริปต้อนรับต้อนรับสมาชิกอื่นๆที่จะมานั่นแหละอ๋อเหรอเออจัดไปจัดไปแต่แต่แต่ยกล้อในกมสิบแปดมันไม่มีเอาขาลงนะต้องเอาขาขึ้นอย่างเดียวถ้าลากขาไม่มีกติกานั้นใช่เดี๋ยว
หาผมต้อง หาคนตัวไง
เออนั่นแหละต้องหาคนถ่วงคนถ่วงก็ต้องห้ามเอาขาลงนั่นแหละมันยากนะแข่งยกล้อจริงๆมันต้องห้ามเอาขาลงแล้วมันจะมีที่ขึ้นอย่างสมมติอย่างสมมติอันนี้คือจุดสตาร์ทใช่ไหมเนี่ยเขากำหนดให้เองอ่ะต้องขึ้นตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยเองต้องขึ้นตรงเสาไฟฟ้านี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยมันไม่ใช่ว่าเออจะยกไปไหลปุ๊บปุ๊บเออเอาจัดทรงก่อนไม่ได้นะคือออกไปปุ๊บก็ต้องตั้งลำขึ้นเลยมันยากมันยากนั่นแหละเขาก็จะเป็นมันระยะก็ประมาณ แปดร้อยเมตร ถ้าขึ้นแปดร้อยเมตรขึ้นได้ไปแข่งได้เลยอ่าอย่างป๊อกกี้เคยเห็นไหม อ่านั่นแหละอย่างนั้นอะแข่งได้แต่มันก็จะมีแข่งยกล้อเร็วแข่งยกล้อช้าอีกเออกติกาก็จะแตกต่างกันออกไปแต่นั่นแหละถ้าจะฝึกก็ใส่ safe safe ไว้เชื่อพี่ <laughs> เจ็บมามันจะได้ไม่หลาบเออโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best.